หลังจากฝนตกมาหลายวัน น้ำท่วมขังเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อ อบตอบจเตรียม เส้นทางไปนาอ่าง ย่ำแย่แล้วนะครับย่ำแย่แล้วย่ำแย่แล้ว สิพาเบิ่งเงาๆพี่น้องสิพาเบิ่งเงาๆจากสามนาที สามนาทีระยะทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ จะขนาดไหนแน่นเมื่อครับพี่น้อง ดูเอาดูเอา อบตเตรียมงบประมาณ ซ่อมแซมได้แล้ว แน่นเมื่อครับคุณ รถหลีกันบางคันจะจะได้ห่างกัน เออ สัตว์เลี้ยงขวางหน้า มาเบิ่งมองนี่แห้งคักมองนี่แห้งดีคักพี่น้อง ระยะทาง ประมาณสองกิโลเมตร เส้นทางพังอย่างมาก มาดูมาดู จากนั้นเดียวมานาอ่าง รอยต่อสุวรรณคูหาบ้านผือ เบิ่งไงครับหลุม โมเนเด เบิ่งรถหลีกันไว้มา หาหยอดหลุม จนสิมีหมองหลีกหลุมครับ ดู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 อบตเตรียมงบประมาณนะครับซ่อมแซมซ่อมแซม หรือมาอบจสั่งไม่ก็เลยครับ งบใครมากมาทำให้หน่อย ยาวเลยครับ ยาวเลยยาวเลยยาวเลยดูกันยาวๆดูกันยาวๆ เบิ้งครับเบิ้ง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 พื้นที่หลุมเยอะแยะมากมาย หวยพ่อซอยเหลืออะไรมาซอยเด้อ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งมึงสิริจังไรสิริกันยังไงเนี่ย เบิ้งไงพวกล่ะ ยาวเลยครับ ประมาณสองกิโล สองกิโลเมตรโดยประมาณ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อ สองกิโลเมตรโดยประมาณ นี่ใกล้ๆหมองข้อสะพานหมอง น้ำท่วม นะครับ ดูเอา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 พี่น้องดูเอาดูเอาดูเอา เบิ้ง ยาวเลยยาวเลยจนฮอดหัวผู้ขาดครับ ประมาณสองกิโล สองกิโลนิดๆ ดูครับดูยาวๆดูยาวๆ ดูยาวๆดูยาวๆ นี่อีกหมองนึง นี่อีกหมองนึงครับอีกหมองนึงคุณ อันนี้ก่อนจะถึงสะพาน เข้าวัดผาจันได ตอนเรามองหัวผู้ขาดแห้งจัง นี่ครับเลยสะพานมองนี้ไปเนี่ยแห้งจังเลยแห้งมูลครับ อันนี้เป็นเขตพื้นที่ของอำเภอสุวรรณคูหา เนี่ยเขตบ้านให้เดียว ตำบลกุดพึ่งอำเภอสุวรรณคูหา เลยโค้งตรงนี้ไปที่เป็นเขตอำเภอบ้านผือ เขตร้อยต่อครับเขตร้อยต่อเพิ่งเรียนหลุม พออีเมียเอ้ย เบิ้งเอารถเบิ้งเอารถ มองนี่แห้งจังครับมองนี่แห้งจัง พูดล่ะ มองนี่แห้งจังครับมองนี่แห้งจัง มองนี่แห้งจังมองนี่แห้งจัง หลุมเยอะหลุมเยอะ ได้บ่ได้บ่ โอ้โหเตียงเรียงเรียงแท้ เบิ้งครับพี่น้อง หลุมเยอะหลุมเยอะหลุมเยอะพูดล่ะสิริกันยังได้รถ บอลผู้เกี่ยวข้อง อบจ หรืออบต ใครมาสอบก่อนมาสอบก่อนเด้อ ฟังนี่เป็นเขตบ้านผือครับ ฟังนี่เขตบ้านผือ โอ้ว่ามาสิไปพุ่นอยู่หรอก <laughs> มองทางขาด อีก อีกประมาณสี่ห้าร้อยเมตรกับมองทางขาดอยู่ครับของหน้าอ่างของบ้านผือ เออของจังหวัดอุดร โอ้ ปาด เอาเข้าไปบ้านหาหกรอบแล้วเตี้ย <laughs> เบิ้งป่าเบิ้งป่าเบิ้งป่าพี่น้องเบิ้งป่าเบิ้งป่าสลุงไง บาทแล้วก็คู่เพิ่นมา
ผู้นบาน
<laughs> พ่วนน่ะ พ่วนน่ะเตียงเรียงเรียงพ่วนน่ะโอ้โหสามสี่ตัวอยู่ อืม
บอกหล่นยกขึ้นมาแล้วบ่มีอย่างเลย
<laughs> อันนี้เขตบ้านผือครับ นี่เขตบ้านผือ บ้านผืออุดรกับ สวนคูหาหนองบัวนี่บอกรถเก๋งมากนะครับร้อยตัว ความยาวประมาณสองกิโล กว่า น้ำก็แห้งนิดๆ ถ้าฝนมาตกซ้ำคงจะแห้งไปเรื่อยครับ ดูระดับน้ำระดับน้ำนะครับ ถ้าฝนซ้ำอีกอะท่วมทางอีกละ เอาแค่นี้ละก่อน หามาสอบไม่เด้ออบจอบตกันเลย